สวัสดีครับก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนถนน เพชรเกษมถนนหมายเลข4ครับมุ่งหน้าไปทางราชบุรีเพชรบุรีครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ ในเขตแถว บ้านโป่งครับ ข้างหน้าตรงไปก็จะเป็นหนองโพครับ โคนมหนองโพนั่นแหละครับ <laughs> ก็เจอกันกับบรรยากาศช่วงบ่ายๆครับ บ่าย 1:44 นาทีครับของวัน จันทร์ที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวครับผ่านพ้น งานลอยกระทงมาหมาดๆครับ หลังจากนี้ก็คงจะเข้าสู่ เป็นช่วงของเทศกาลครับ เป็นช่วงหน้าหนาวก็จะมี หลายอย่างครับช่วงนี้ คริสต์มาสอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ ถัดไปเรื่อยๆก็จะเป็นปีใหม่ครับ ตรุษจีนประมาณนี้ครับ ถนนเส้นนี้ก็ ไม่ค่อยได้วิ่งผ่านนานเลยครับ ก็เป็นถนนเพชรเกษมที่มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้นั่นแหละครับ ทุกวันนี้ ถนนหนทางก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็น ทิวทัศน์สองฝั่งข้างถนนก็จะมีสิ่งปลูกสร้างหรือว่าร้านค้า ตึกรามบ้านช่องใหม่ๆเกิดขึ้นมา อยู่ตลอดครับ ทำให้ภูมิประเทศภูมิทัศน์มันเปลี่ยนไป ถ้าเกิดนานๆเราได้มาทีก็ อาจจะ แปลกตาไปครับ ตอนนี้ผมก็มุ่งหน้าไปทางราชบุรีครับ แถวนี้มันก็จะเป็นเขตติดต่อครับ เขตติดต่อบ้านโป่งโพธารามประมาณนี้ครับ บรรยากาศท้องถนนก็จะประมาณนี้ครับ ถนนเส้นนี้ก็ ตรง เขาเรียกล่องกลางถนนครับไม่ใช่เกาะกลางถนนครับมันจะเป็นร่องครับ แล้ว ก็จะปลูกต้นสะเดาต้นคูนประมาณนี้ครับ อยู่ตรงกลางถนนครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็กำลังโต สำหรับถนนก็แล้วแต่ไอเดียของแต่ละเขตพื้นที่ครับว่าจะ ทำเป็นแบบไหนครับบางที่ก็ทำเป็นเกาะกลางถนน นูนๆขึ้นมาครับ เป็นเนินนั่นแหละครับ แล้วก็บางที่ก็ทำเป็น barrier ครับบางที่ก็ เป็นร่องอย่างนี้นะครับเป็นร่องน้ำครับตรงนี้ เป็นหนองโพครับ เป็นสหกรณ์โคนมหนองโพแล้วก็มีปั๊มปตท.อยู่ด้วยครับ ตรงข้างหน้าตรงไป ก็จะเป็นวัดหนองโพครับ จะเป็นสามแยกครับข้างหน้า ผมจะข้ามไปฝั่งโน้นครับแต่ว่า ตรงนี้ก็ลอดใต้สะพานได้ครับก่อนถึง แยกไฟแดงครับแต่ว่า มันน่าจะยังไม่ถึงจุดที่ผมจะเลี้ยวครับ ผมจะเลี้ยวเข้าตรงนี้ครับ เป็นทาง เหมือนทางคู่ขนานครับ เป็นถนนวิ่งสวนเลนครับก็จะงงๆครับก็ต้องสังเกตดู ลูกศรที่อยู่บนถนนครับ ให้ดีว่า เขาเดินรถทางไหนครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองโพครับ ข้างหน้านี้ครับวัดหนองโพ ผมจะข้ามไปฝั่งนู้นแล้วครับ ก็ต้องหาที่กลับรถน่าจะเป็นที่กลับ เป็น ที่กลับรถใต้สะพาน เพราะว่าตรงแยกไม่น่าจะมีที่กลับครับ เมื่อกี้ผ่านวัดหนองโพมาก็ การจราจรก็จะแออัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นวงเวียนครับ ทางก็จะ ขวักไขว่สลับซับซ้อนนะครับสำหรับคนที่ นานๆมาทีครับ ก็เป็นถนนวิ่งสวนเลนครับที่ตีคู่ขนานไปกับถนนเส้นหลักครับ กับรถในเขตชุมชนเมืองก็ต้องใช้ความเร็ว ไม่เกิน 30-40 เป็น limit city ครับ ที่ตอนนี้ คนใช้รถใช้ถนนก็ไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ครับก็จะ ขับกันแบบ เหมือนบนถนนปกติครับ ผมก็จะขับไปข้างหน้าครับว่า มันจะไป โผล่ตรงไหนครับ ตรงนี้มีสัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะครับ ตรงกลับรถตรงนี้ครับ เลยวัด หนองโพมาครับ ก็เป็นถนน เล็กๆแคบๆครับ เตี้ยๆครับ ไม่เกิน2 เมตร 20ครับรถที่จะผ่านเข้ามาตรงนี้ครับ ถ้าเป็นรถตู้ รถที่เป็นตู้ทึบก็อาจจะหมดสิทธิ์ครับ ก็ใช้รถเครื่องแล้วก็ เป็นรถเก๋งรถนั่งส่วนบุคคลรถกระบะที่ไม่มีหลังคาก็ น่าจะข้ามได้ครับ ถนนก็สูงชันพอสมควรครับ มันน่าจะถนนแคบครับเขาเลยมีสัญญาณ ไฟเขียวไฟแดงครับ เพราะว่ารถมันวิ่งสวนเลนไม่ได้ครับ ตรงใต้สะพานครับ ผมก็ขับมาเรื่อยๆครับ <laughs> ก็จะมาดูบรรยากาศถนน แถวหนองโพครับ ก็จะเลี้ยวออกตรงนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ถนนหลักครับ แล้วก็ ตรงข้างหน้าเป็นสามแยก ไฟแดงนั่นแหละครับ ตรงหน้าวัดหนองโพพอดีครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่บนถนนเส้นหลัก ถ้าเราจะข้ามมาฝั่งนี้มันจะไม่มีทางให้เราเลี้ยวครับ ก็เลยต้องหาที่กลับรถครับ ก็ตอนนี้เลี้ยวเข้ามา บนถนนอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นถนนเพชรเกษม สาย 9ครับ ที่ผ่านบ้านโป่งครับ 3525ครับ หมายเลขถนน ตรงนี้ตรงไปก็จะไปเจอสามแยกกระจับ ถ้าเลี้ยว ซ้ายก็จะไปทางกาญจนบุรีครับ ไปบ้านโป่งครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ ไปนครปฐมกรุงเทพ มันก็จะไปบรรจบกันกับถนนเพชรเกษม หมายเลข 4ที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนที่จะ ไปทางบ้านโป่งเมืองกาญครับ วันนี้ผมจะไปแถวแถววัด เข้าไปทางวัดดอนกระเบื้องครับ ผมต้องค่อยๆ ขับครับว่า ทางเลี้ยว มันอยู่ตรงไหนครับทางซอยเข้าครับ ถนนก็โล่งๆครับช่วงกลางวันครับ คือถนนถ้าเราไม่ได้ขับประจำมันก็จะ เราจะไม่ค่อยแม่นเรื่อง ทางเลี้ยวทางแยกครับ เราก็ต้องค่อยๆดูครับ ไม่งั้นก็ต้องเปิด GPS ครับ คลองดอนกระเบื้อง เปิด GPS เพื่อความชัวร์ครับแต่ว่า จริงๆแล้วถนนตามเขตชานเมืองแบบนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสครับเลยก็มันก็มีที่กลับรถให้เราได้กลับรถ ไม่ยุ่งยากเหมือนในกรุงเทพครับตรงนี้ ผมดูก่อนครับว่า มันเป็นการดอนกระเบื้องโรงพยาบาล วัดดอนกระเบื้อง แต่ผมจะเลยไปอีกครับ ตรงนี้มันน่าจะ เมื่อกี้เป็นทางเข้าวัดดอนกระเบื้องครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ไปวัดดอนกระเบื้องโดยตรงครับจะไป แถวข้างเคียงครับก็เลย ไม่แน่ใจว่าซอยมันน่าจะ เลยมาแถวนี้หน่อยครับ ซอยนี้ครับผมจะเข้าซอยนี้ครับที่ทำการ หมู่บ้านแคน้อยหมู่5ผมจะเข้าซอยนี้ครับ เข้าซอยครับไม่ใช่เข้าซอย <laughs> เป็นถนนในหมู่บ้านครับก็จะวิ่ง พาดูบรรยากาศถนนในหมู่บ้าน แถวแถว วัดดอนกระเบื้องครับ ตรงนี้ ดูป้ายแล้วน่าจะขึ้นเขตครับอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ ก็ขับไปตามถนนที่เล็กๆคดเคี้ยวครับ ถนนเล็กครับแต่เป็นถนนคอนกรีต น่าจะเสริมเหล็กครับแล้วก็ มี ช่องระบายน้ำอยู่ข้างถนนกำลัง เป็นเหล็ก ตะแกรงยังเรียบร้อยอยู่ครับยังไม่ผุยัง ไม่พังครับ ส่วนมาก บางที่ครับท่อระบายน้ำก็ มันทำคนละทีกับถนนครับบางทีถนน ท่อระบายน้ำมีอยู่แล้วแต่ว่าถนนมาขยายทีหลังมันก็เลย บางทีท่อระบายน้ำก็ต้องอยู่ตรงกลางถนนครับ <laughs> เป็นถนนภายในหมู่บ้านครับช่วงบ่ายๆครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับเงียบๆเหงาๆครับ ตลาดสุขใจ แถวนี้ เห็นมีลานตากขี้วัวเยอะครับ น่าจะเป็นเขตที่เขาเลี้ยงวัวนมกันเยอะครับ เพราะแถวนี้มันอยู่ใกล้หนองโพครับ ครับมาตามหมู่บ้านครับ พาชมบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับ บรรยากาศเงียบสงบของ หมู่บ้านตามเขตชายเมืองครับ อยู่ในชานเมืองครับ อยู่ใน เขต อำเภอโพธารามครับ จังหวัดราชบุรีครับ บ้านโป่งโพธารามก็อยู่ใกล้ๆกันครับ นี่ครับ มีการเลี้ยงวัวเยอะครับแถวนี้ครับ ก็ขับไปตามถนนนี่ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ ตรงถนนเลียบคลองครับ ก็จะย้อนแสงครับตอนนี้ ผมหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายๆดวงอาทิตย์ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกครับ ก็จะย้อนแสงหน่อยครับ เป็นซอยเล็กๆครับ เลียบมาตามคลอง เขาบอกว่าถนนเส้นนี้ถ้า ขับย้อนหลังผมไปโดยที่ไม่กลับรถก็จะไป ทะลุแถวแยกกระจับครับ แต่ตอนนี้ผมขับย้อนมาทางเดิมครับ เป็นถนนเส้นเล็กๆที่วิ่งสวนทางกันไม่ได้ครับ รถใหญ่ๆก็ ต้อง หลบครับ ต้องหาช่องหลบกันให้ดีครับ ถ้ารถเล็กๆก็ต้องหาที่แอบให้ดีๆครับ ผมก็จะเลี้ยวกลับทางเดิมครับ กลัวหลงทางครับ เพราะว่าถนนในหมู่บ้านก็ มันเราไม่เคยมาไม่ชินก็มันไม่มีป้ายที่ชัดเจนว่า จะไปตรงไหนครับ ก็มีแต่ชื่อซอย ชื่อถนนก็จะไม่ค่อยมีครับ ตอนนี้อยู่ในหมู่บ้านครับ หมู่บ้าน แค่น้อย <laughs> ดูป้าย แควน้อยครับ ก็กลับทางเดิมนั่นแหละครับ เพราะว่า จะ ขับเลียราดไปทั่วก็เดี๋ยวหลงทางครับเดี๋ยวไปเจอซอยตันเจอ ที่ส่วนบุคคลที่เขาห้ามเข้าก็จะ ยุ่งกันใหญ่ครับ นี่ครับก็อย่างที่บอกครับแถวนี้น่าจะเลี้ยงโคนมเยอะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ ฟาร์มอยู่ใกล้สหกรณ์โคนมหนองโพครับ เขาก็จะนำเศษของเหลือใช้จากโคครับก็คือ มูลโคนั่นแหละครับ ขี้วัวนั่นแหละครับ <laughs> เอามาตากเพื่อ น่าจะเอาไปทำปุ๋ยครับตากให้แห้งแล้วก็ใส่ถุงครับ ขายครับเป็นกระสอบครับเป็นถุงเป็นกระสอบครับเอาไปเป็นปุ๋ยหมักครับ ให้เกษตรกรที่ปลูกพืชปลูกผักเอาไปใช้ครับ ครับบรรยากาศในแต่ละที่ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดี มีความสุข เดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับ สวัสดีครับ <laughs>